สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับมิตซูขอนแก่นยนต์ไพบูลย์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Triton Double Cab Athlete 4 Wheel นะครับรถเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมกันว่าในรุ่น Athlete เนี่ยแตกต่างยังไงกับรุ่น Ultra ขับเคลื่อน2ล้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเนี่ย ตัวกระจังหน้าเนี่ยถ้าเป็น Athlete เนี่ยเห็นไหมฮะว่ารถคันนี้สีส้มเนี่ย ตัวกระจังหน้าตัวนี้จะมาสีส้มนะฮะ ตัดกับสีดำในตรงแผงรังผึ้งตรงนี้นะฮะสวยงามมากนะครับแล้วก็ตัวคิ้วตัว C เห็นไหมฮะตัวนี้จะเป็นสีดำแผงกันชนด้านใต้ จะเป็นสีดำ มันตัดกันทำให้รถดูดุดันมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้าง มีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามานะฮะเห็นไหมครับว่าจะมีคิ้วล้อ เนี่ยฮะคิ้วล้อตกแต่งสีดำนะครับ กระจกมองข้าง สีดำนะฮะมือจับเป็นสีดำ ตัดกับสีส้มทำให้รถดูสปอร์ตมากนะครับแล้วก็ล้อแม็กสีดำเห็นไหมฮะสวยงามมากนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในตัว Athlete เนี่ยที่มีเพิ่มเข้ามาชุดแต่งตัวนี้จะเป็น sport bar หลังตัวนี้เป็นวัสดุกาไฟนะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็ ตากแดดได้เนี่ยไม่มีกรอบแน่นอนอายุการใช้งานนี่ยาวๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะฮะ ในรุ่นของ Athlete เนี่ยภายในเนี่ยแตกต่างกับรุ่น Ultra ยังไงนะครับ ดูจากเบาะก่อนเลย เห็นชัดเลยเบาะเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีส้มนะครับสลับกับตัว ผ้าเป็น Alcantara นะครับตัวนี้ ผิวสัมผัสดีมากนะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับซึ่งคนที่เคยใช้มิตซูอยู่แล้วจะรู้ว่าขับเคลื่อน4ล้อของมิตซูเป็นยังไงนะฮะตัวนี้ผมได้ไปทำการลองขับมาละ ไปลองสลาล่อมลองอะไรดูแล้วนะครับ feeling ในการขับดีมากดีมากจริงๆทั้งช่วงล่างทั้งการควบคุมอย่างพวงมาลัยเองนะครับตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าละซึ่งต่างจากรุ่น Ultra นะครับยังจะเป็นแบบ ไฮดรอลิกอยู่นะครับ ควบคุมง่ายนะครับผู้หญิงขับได้สบายๆเลยตัวนี้น้ำหนักพวงมาลัยไม่หนักเลยนะครับ เหมาะมากนะฮะ เอาผมลืมบอกไปตัวฝากระโปรงตัวนี้ ไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็น คาร์บอนไฟเบอร์นะครับเป็นอลูมิเนียม อะไรสักอย่างนี่แหละตัวนี้เบามาก น้ำหนักเบามากผู้หญิงก็เปิดได้ยกได้ง่ายเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอฝากไว้นิดนึงตอนนี้รถของทางมิตซูยนต์ไพบูลย์เนี่ยเรามีให้ทดลองขับแล้วนะครับแล้วรถเรามีพร้อมจำหน่ายเลยตอนนี้ ใครสนใจทดลองขับลองเข้ามาลองขับดูได้หรือติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างดูนะฮะ สนใจยังไงลองเข้ามาขับดูก่อนจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ